อันนี้ก็ต้องช้านิดหน่อยขออภัย ใกล้เสร็จแล้วนิดเดียว กระดาษทรายอันนี้มันอ่อนหมดแล้วพับเป็นมุมเป็นเหลี่ยมมาแล้วก็ขอเปลี่ยนแผ่น อย่าเป็นงกครับกระดาษทราย แล้วก็พับทีนี้ใช้แผ่นใหม่มันก็พับได้แล้วเข้าตามเหลี่ยมได้ละ ตามเหลี่ยมตามมุมสะดวกขึ้นเยอะ แค่นี้ก่อนละกัน จะได้ไม่เสียเวลาเสร็จแล้วก็ ประกอบกัน แล้วก็ แปรงสีฟันเก่าๆครับ มาลองขัดดู ให้เศษพลาสติกที่เราขัดเมื่อกี้มันที่มันติดตามร่องนี้มันได้ออกมาสักหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็ย้ำลายครั้งหนึ่ง คราวนี้ย้ำลายนี้คือใช้การขูดค่อยๆขูดครับ ทีนี้แหละที่เราจะขูดย้ำลายได้ง่ายละ ค่อยๆขูดย้ำไป ไม่ต้องใจร้อนอันนี้ก็เป็นการย้ำลายธรรมดามันก็จะกลายเป็นการย้ำลายธรรมดาแล้วเพราะเรา ทุกอย่างเราย้ำก่อนหน้าไปรอบหนึ่งแล้วทีนี้มันก็จะง่ายขึ้นเยอะ เพราะมันมีร่องเดิมอยู่แล้ว เห็นไหมครับพอย้ำไปแล้วมันก็จะชัดเจนอุ้ย แล้วก็เอาแปรงสีฟันเนี่ยขูดขัดปัดปัดมันหน่อย ให้เศษนี่มันออก กล้องไม่ค่อยชัด มันก็จะเห็นเป็นเส้นชัดเจน แนวอื่นก็เหมือนกันฮะค่อยๆใช้ที่เดินลายค่อยๆย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เศษที่มันอุดตันอยู่เนี่ย หลุดออกมา เรียบร้อย นะครับ ปัด ครับ เราก็ได้ลายที่เดินแล้วเรียบร้อย พร้อมย้ำลายเดิมเรียบร้อยแล้วด้วย ทีนี้ในการย้ำลายในการเราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนอกจากขูดตามตรงเป็นเส้นแนวด้านหลังนี้เราก็แบบ นอกจากแบบการขูดอย่างนี้ ตามแนวเราก็จะมีวิธีการบิดด้านข้างฮะ เปลี่ยนมา90องศาแล้วก็ใช้ด้านนี้ขูดแทน ง่ายๆก็คือเมื่อกี้เราขูด ตามแนวเส้น แบบนี้ เปลี่ยนมาเป็นจับบิด แล้วก็ขูดแบบนี้อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ในกรณีที่เส้นเราแบบมีเศษเกินที่มันเลยเกินออกมา ยกตัวอย่างเส้นนี้มันจะมีเกินนิดนึงแล้วก็ขูด ใช้สันด้านข้างครับแทนที่เราจะใช้ด้านตรงแบบนี้ แล้วก็ใช้บิดแล้วก็มาขูดอย่างนี้แทน ให้ขอบเราอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่มันข้อเสียคือเส้นมันจะบานมันจะขยายขึ้นนิดหน่อย แต่ในบางกรณีที่กระดาษทรายเราเข้าไปไม่ถึงเราก็ต้องใช้วิธีนี้เหมือนกันอย่างในร่องเล็กๆร่องคู่ อย่างร่องในเล็กๆนี้เนี่ยนะครับกระดาษทรายเราเข้าไม่ถึงเพราะมันจะเป็นยุบตัวลงไปเราก็ใช้นะฮะบิด ด้านข้างอย่างนี้แทนที่เราจะเป็นตรงนี้แล้วก็บิด แล้วก็ขูดไปที่ร่อง ขูดไปทีละเส้นครับขูดทีละหน่อยขูดทีละเส้น ให้ส่วนเกินมันหลุดออกมา ค่อยๆทำครับไม่ต้องใจร้อน ยิ่งช้ายิ่งเนียนยิ่งเนียนยิ่งเร็ว เพราะว่าถ้าเรารีบแล้วงานเสียต้องมามัวแก้มันจะกลายเป็นช้าไปช้าไปกันใหญ่ ก็เท่านี้ก็คงพอแล้วครับ เห็นไหม ขออภัยที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่เราจะได้ใหม่ลายใหม่ในชิ้นงานที่มันโค้งด้วย การเดินลายวิธีนี้มันจะดีคือดีมีข้อดีตรงที่อยู่ตรงที่พื้นที่จะเป็นแบบไหนเราเดินได้หมด แต่ข้อเสียมันอย่างแรงเลยคือตอนฝึกครั้งแรกแรกๆเนี่ยมันจะยากมาก เบี้ยวมั่งไม่ตรงมั่งเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาในการฝึกครั้งแรกอันนี้อย่าไปซีเรียส ค่อยๆทำไปครับ ก็คงจะแค่นี้แหละสำหรับวิธีการเดินลายที่ผมใช้ประจำ ขออภัยที่เห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่ ถ้าใครคิดว่ามันยังไม่เนียนพอก็สามารถจะพ่นรองพื้นอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ขัดอีกหนึ่งรอบย้ำลายอีกหนึ่งครั้งก็ได้ มันก็จะทำให้ดูเนียนขึ้นกว่าเดิมอีก ก็คงจบแค่นี้แล้วครับขอบคุณครับ